Test ไมค์ test ไมค์ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ขออนุญาต เล่น Roblox เดี๋ยวผมทำใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพวกระบบนู้นนี่นั่นยิบยิบย่อยๆ ผมจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกัน ก็ศึกษาเรื่อยๆ แต่ก็เริ่มทำได้แล้ว กินน้ำด้วยนะครับช่วงนี้ มัน เรียกว่าไงอะ ช่วงนี้มัน คือช่วงนี้มันเรียกว่าไงวะ ช่วงนี้แดดร้อนนะ เออ ช่วงนี้แดดมันร้อน ก็ระวังนะฮะ ช่วงนี้ อาจเป็นฮีทตกได้ ฮีทสโตรก เป็นลม ลมร้อนนั่นแหละ อืม ก็ระวังตัวด้วยนะฮะ ไปไหนมาไหนก็ใส่ กางเกง ขายาวแขนยาว จิบน้ำบ่อยๆ ขาดน้ำมันกระหายน้ำนะฮะ วันนี้ขออนุญาตเล่นชิวๆ เล่นชิวๆไม่เครียดไม่เครียดครับ ไม่ต้องใช้สมองเยอะ นี่ผมรับหน้าที่เป็นแคชเชียร์นะฮะ มาแล้ว เฮ้ยมึงสั่งไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย มึงสั่งไปแล้วหรือเปล่า อืมเอาเสลียงออกก่อน อ๋ออยู่บนหัวกูซะแล้วอ้าวสุดยอดเลย เฮ้ยมาแล้ว ตามคิวครับ ทำตามคิว อ่า อ่า มามามา ไม่ไม่ดี ไม่เบาบอกได้นะครับ ผมปรับแก้ให้ได้ กูดชอย กูดชอย แล้วเจ้าของแคชเชียร์มันไปไหนวะ มา ผมเห็นห้องครัวมันดูเงียบๆผมเลย <laughs> เป็นแคชเชียร์ นะฮะ เดี๋ยวก็น่าจะไปช่วยเขาทำ ดูเดี๋ยวเขาทำกัน อะไรพี่ชาย อุ้ย เปปเปอโรนี่ด้วย ตามคิว ตามคิว <laughs> ยืนหิวแล้วล่ะ ดูดิ <laughs> มันยืนหิวแล้วล่ะ อ่า เร็ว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  ไม่ซื้อร้านสะดวกซื้อวะ มาซื้ออะไรที่นี่เนี่ย โอ้ย ที่นี่มันร้านพิซซ่า เอ้ย เอาอะไร เออ อุ้ย อันนี้คอสเพลย์ สวยๆ คอสเพลย์ครับ นี่เปปเปอโรนี่ มา ขัดมั้งนะ สนิมเนี่ย มา เรื่อยๆครับ ยาวๆ เล่นยาวๆวันนี้ ไป รับไอ้ออเดอร์ด้วยโลคอนเซ็ปต์ด้วย เฮ้ย ทำไวนี่ว่ะ โอเค ทำไว ทำไว เอา โทษที บร อ้าว โทษที แม่งเอ้ย เอาอะไรพี่ นี่เปปเปอโรนี่สั่งบ่อยสุดแล้ว อันนี้มันคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน มา เอาอะไรครับพี่ชาย เอาอะไรครับฟู นี่หน้าเปล่า มาครับพี่ชาย มาเร็ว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  เปปเปอโรนี่ มาปุ๊บ ปิงน้อยอยู่ โอเคหน้าเปล่า เปลี่ยนงานบ้าง เปลี่ยนงาน มาช่วยเราทำหน่อย Hey bro you okay? เดี๋ยวผมช่วย เอ้าไอ้เฮีย ทำไวดีนี่สุดยอด ไปละ <laughs> ไปละ ไหนดูดิ อ๋อ มีคน มีคนแพ็คของ โอ้โห ขอนี้เลย ขอนี้เลย ขอทุกอันเลย ขอ ขอทุกอันเลย ขอ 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 ขอทุกอันเลย ทุกอันเลย ขอทุกอันเลย โอ้ อะไรวะ เสียดายโธ่ ไป ไปส่งที่ บี ห้า โอ้ย บี ห้า นี่มัน Secret พิซซ่า Secret รวยนะเนี่ย มา ถึงแล้ว บี ห้า พี่ อ๋อ ต่อไปครับ บี หก บี หก อยู่ตรงนี้ บี หก มึงสั่งสองอันเลยเหรอ มึงหิวอะไรขนาดนั้นอะ นี่ด้วยพี่ชาย โอ้ my god food โอ้ ดีแค่ไหนแล้วที่แม่งไม่เป็นรถยนต์ <laughs> ดีแค่ไหนแล้วพี่ โอเค มาครับมา บี หนึ่ง บี หนึ่ง นี่ ดีใจเหมือนถูกหวย ดีใจเหมือนถูกหวยเลย สี่ สี่ฝั่งนู้น มา ถึงแล้ว นี่ส่งของพี่ชาย ไป ส่งต่อ นี่เราขับรถเลย ขับรถส่ง เฮ้ยมันมีมอไซค์ด้วยเนี่ย โอ้โห เต็มเลยน้อง น้องเต็มเลยน้อง ไป ของเต็มเลยเว้ยเฮ้ย ของตึมเลย เอาละ เราต้องไปส่งที่ บี สอง บี สอง นี่ เราเพิ่งมาส่งใช่ไหม พี่จ๋า เราส่ง เราจะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราอยู่โซน B เราก็ต้องส่งที่โซน B เอ้ย ส่งบ้านตัวเอง <laughs> ผมส่งบ้านตัวเอง ใครรับของอ่ะ เอาใครยังไม่รู้ เฮ้ย ผี อันนี้ด้วย เชี่ย ผมมาส่งบ้านตัวเองว่ะ ทุกคน ผมมาส่งบ้านตัวเอง Yeah thank you หลายๆ บี ห้า จะเอาตังค์ก่อน เอาตังค์ก่อน หิว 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 นี่แหละพี่ชาย ของแซ่บของหลาย It's so fast แน่นอนพี่ บริการยอดเยี่ยม ให้ห้าดาวด้วย อุ้ย ดับเบิลทับ เออ มาแล้ว <laughs> สไปร์พี่ชาย โห อะไรวะเนี่ย เข้ามาคุยกันได้นะครับ แปลกใจไหมล่ะ กระดูกขับรถมาส่งอ่ะ ไม่แปลกใจเลยอ่ะ <laughs> อ้าว แปลกๆแล้ว โอ้โหย ขอบคุณ ของดี ของดีนะเฮีย โห เสียดายของ โอ้เฮียเกินไปเปล่าเฮีย ของดี โอ้โห ของ secret ทั้งนั้น เฮียบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วเฮีย โอ้โหย โอ้โหย เอามึง สนุกเลยทีนี้ มา โอ้โหย ไหลมาเทมา ไหลมาเทมา ด้วยความที่มันเป็น double time อะเนาะ เออ อุ้ย เงินทองไหลมาเทมา โอ้ย Double time double time อ่า โอ้โห ของอร่อย เขากินได้ไงครับเนี่ย ดีไม่เป็นทองที่เอาไว้ปิด ปิดทองฝังลูกนิมิต อุ้ย รวยแล้วเรา โอ้โห ดู น่าจะมีอีกนะ ใช่ไหม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาใหม่ มาใหม่ เนี่ย เราต้องช่วงกอบโกย นี่ครับ ช่วงกอบโกย เราต้องทำให้ดีที่สุด โอ้โห เสียดาย โอ้โหเอ้ย โอ้ยห้าร้อยโอ้โห อิ่มเลย แม่ อิ่มเลยทีเดียว ไปส่งดีกว่า โอ้โห ตึมอะ ตึมอะ ของตึมอะ ต้องไปส่ง บี หนึ่ง โอ้โห บี หนึ่ง มึงสั่งเยอะจังวะ เฮ้ย โอ้โห มึงสั่งอะไรวะน่ะ มึงสั่งเยอะจังวะ โอ้โห สั่งโคตรเยอะอะ สั่งแบบ เหมือนวันนี้วันสุดท้ายอะ สั่งเยอะจัด อันนี้ไม่มีใครอยู่แล้ววะมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย ใช้ Ender Pearl เหรอ เก่งเกินไปแล้ว นี่ผมมาส่งบ้านตัวเองอีกแล้วเนี่ย แล้วใครก็ไม่รู้แม่งโผล่ออกมาเนี่ย น่ะ ใครก็ไม่รู้เนี่ย ใครมาอยู่ในบ้านกูนะเฮ้ย อืม เอา โอเคเสร็จแล้ว พี่จ๋าขอมาส่ง โซฟาผมว่าไม่ฟาสนะ ผมว่ามันมันไม่ค่อยฟาสเท่าไหร่ เอ สาม พอได้ เอ สอง พอเลย ไป ไปกันต่อ ซอยกันตึม รถแรงใช้ได้ สุดยอด ผมชอบ ช่วงสั่งเยอะเลยขนาดนั้นวะ สั่งเยอะจัด เก็บยอดทีเดียวแล้วลงอ่ะ เออเออ โอ้โห สามสิบห้า ดูดิ โอ้ย ใครอยู่ได้อยู่ไปเถอะ ผม ผมอยู่ไม่ได้อ่ะ แต่ละคนแม่งก็สั่งแล้วแบบ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ มีเกาะด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองไปไหม ดูดิ เฮ้ย เจ้าของมาเองแล้วเฮ้ย โอ้ย กูเป็นพนักงาน โอ้โห พนักงานก็ยังสั่งอ่ะ ตอนมึงทำมึงมึงไม่กินสักคำสองคำวะ มันไม่มีใครรู้หรอก โหพี่ พี่อยู่ไงเนี่ย แค่เตียงอันเดียวเต็มบ้านแล้วมั้งเนี่ยพี่ อื้อหืออยู่ได้ไงวะเนี่ย ยอดยอมใจพี่ชาย นี่รถหมุนเองได้ งงมาสิ เออ เอ้ย Hell yeah โอ้ ต้องซื้อแพ็คด้วย เสียดายไปโถ อ้าว ตกเรียบร้อย เออ